สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้อ้นก็สิมา ปิ้งปลาทูเด้อพี่น้องเด้อปิ้งปลาทูสู่กันกินเนาะพี่น้องเนาะ ใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาทูตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ กินตอนเช้าพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องบัดนี้ มากินข้าวนำกันตำบักหุ่งพี่น้องแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งปิ้งปลาพี่น้อง นี่กะ ป่นปลาเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะที่เฮาแบ่งไว้ เฮาก็เอามาอุ่นกินอีกพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแล้วแล้วก็เดินทางเนาะลี่
แม่น
พอดีบ่าวเต้เพิ่นสิเข้าไปทำธุระพี่น้องเอ้ย
รีบเดินทางมื้อนี้เด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง กลับแล้ว
โอกาสใหม่
โอกาสใหม่มื้อหน้าจะมาลิ้นนำกันอีกก้างมาใส่นี่เด้อ ก้างมาใส่นี่ก้างปลา
684 684
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซเด้อจ้าพี่น้อง
เลขไทยบ่
เลขไทย
684
เออ684แต่เทิงอ่ะเป็นเลข6ทั้งลุ่มทางกลางเป็นเลข8ทั้งลุ่มมันเป็นเลข4เต็มเลยงามเลยบ่ได้มีตัวนะ
บ่เต้เพิ่นขอหวยไทยพี่น้องมื้อ684บ่เฮ้ย
เออ 684
มื้อนี้สาลีก็จะได้กลับปะ
ให้ ไปเดาเอาเองเนาะ
เลขไก่แล้ว
อ้นน้อยแล้ว โอกาสใหม่จะมาเล่นนำสาวอ้นน้อยใหม่
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีกินกาแฟแล้วยังบ่อยาก อย่าไปนั่งน้ำแน่ ลม
มื้อนี้จะได้กลับพร้อมกับไอ้เต้ พากลับแล้ว
เพื่อนว่าสิไล่สดเพิ่นนะไปงานอีเวนต์
เมื่อคืนไปงานอีเวนต์เมื่อคืนนี่พี่น้อง
เริ่มไปไล่สดแต่ว่าสินะ เพิ่นยังสิมาอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้เต้ยังสิเมื่อมาหาไซช่วงอะนะ ยามฝนปลาเข้าพี่น้อง มาอยู่กับ แม่ปุ้ง มาเพิ่นอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
แซ่บเลยตำบักหุ่ง
แซ่บบ่ ผักเสียได้บ่มีผักเนาะ
จะได้บ่มีพางให้
เสือ โอ้ย เอ้าให้เป็นกล้ามเอ้าพอ แซ่บบ่
บ่เต้จะเอาบอกแก้วไปให้ป้าพี่น้องเอ้ย
ไปช่วยเบิ่งเฮือนพี่น้องกองฮอดไซแล้วจะเบิ่ง บริกับร้านแน่
คือสมจะลงไปหลินด้นแล้วเนาะ
นี่ด้นเลย
ดูดู
เมื่ อกะนะอยู่ได้หนึ่งกับไปอยู่ในเฮือนนะ
เออ
ไปเวียกเลย มีเวียกก็จะได้เข้า อยู่เพิ่นจะได้บล็อกแก้วนะจะก่อมาแล้วก่อหักสิไปเบิ่งเฮือนนะ
ใส่กระสอบมาไป
ก็ต่างเมื่อส่งสอรี่นำพี่น้อง ค่ารถก็แพง
30แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ทำเยอะ
30เฮ็ดมื้อเช้านี่ข่อยเอานำไปอะนะข่อยเข้าไปแถวป่าเขาได้เฮ็ดบดมันก็หลายไง
อืม
บ่าวนี่ตัวเราเฮ็ดเรือนนี่ใกล้ๆเฮาเด้
แล้วเฮาบ่ย่างไปเลาะก่อน
เราบ่ได้ดอกอ้วนย้าน
ออกเนาะ
ซื้อลูกปลาทูกินแต่ปลาทู <laughs> ว่าในป่น <laughs> มื้อนี้ปิ้ง
อืม
ปลาทู กินกิน มาบ่ถึงยามนี่เอ้ยคันได้มันยามเฮ็ดยามพ้นมาโลดสิพาเลาะ
อันนั้นมากินบ่เหรอ
กับยามอะนะ ยามพ้นบ่อีกฝนตกอีกเทื่อหนึ่งไปการอื่นก็ได้
กินเลยปลาทูคือบ่กิน
คือทำคนจะถ่ายรูปว่าซั่น
FC เว้าหยอก เกาหลีว่า นั่งเคียงข้างบ่เต้เลยว่ะ มื้อนี้นั่งเคียงข้างอ้นเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้ก็สิซ้อนรถกันอีก
มื้อนี้ก็สิซ้อนรถอันกันนี่มาส่งกันพี่น้อง
สิเพิ่นเว้าหยอก
ยังก็จะขอเลขเมื่อกี้นี่
อันน่ะ
684
684 เลข4 ทั้งลุ่ม
อีกให้
เลข8ทั้งเทิง
684หรือมันจะออก468ปิ้นเอาพี่น้องปิ้นเอาแปลเอา
ทั้งกลาง บ่เลยอันน่ะมันเห็นหยัง เพราะว่าเห็นธูปมันใต้เนาะอยู่ในอัน ในห้องแม่เฒ่าขอไป
ฝากเงินให้แม่น้อยอยู่เด้อ
เก็บเงิน
บะ
เอาครับ
อืม
5,000
20,000เลยบ่
ใบใหม่เลยเบิ่งสลีให้เลขหยังครับพี่น้อง เบิ่งเด้อนี่เด้อพี่น้อง เฮ็ดเป็นเลขเบิดมื้อนี้
08เลย808
808
ตัวนี้นะ
ตัวนี้เนาะ33
335
335เลขแบ้ นี่พี่น้องสลีให้เลขเด้อ เป็นซื้อน้ำเป๊ปซี่บ่ เอา
ซื้อน้ำชา
น้ำซ่าเอา
เรื่องที่โทรหาเรา ที่สาวแล้ว
บ่เห็นเลยออกไปทางนอก เช้านี้
เราอะต้องไปแต่เช้า
สวน
ซื้อแป้งมา
ร้อยจังเลย
พากันขนมจีนกินเหมือน
บอก
เป็นยัง
ให้ขนมจีน
เออกระปุ่นใส่ตลาดสิ
เอาแม่มาเงิน
มันแม่งเลยสอรี่
ไม่นำกิน
เนี่ยนะ
ไม่กิน
หากับเขาของเจ้าเนี่ยสีตุก
อืม
ตุกหนึ่งก็แข็งแห้งโพด
ที่บอกมาตั้งไว้อยู่เนาะ
อืมเดี๋ยวเอามาตัด
กินเย็นๆนะจ๊ะ
ใส่ได้ดีบ่ก็ใส่ เฮ้ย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 เตะเตะตะกล้องใส่เฮ้ยไปไปดำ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 บึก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  ไปไปไปลุกไป ไอ้บ่ เอาน้ำดิ
สลีเมื่อปะแล้ว นี่จะเจ้าเข้าเมื่อออกมาแต่เบิ้งออกมาค่ำมามืด
เออ
บ่มืดดอก8 โมง9 โมง ยอกยอก
ดีเขาไล่สด ตามหาผัวเลย
อืม ตั้งกล้องไลฟ์สดบ่
แดดลงกับเมื่อ
เมื่อส่งมึงเหาะเนื้อมึงก็ไหลมารถดิ เมื่อเฮือนรถเด้อเจ้ะ
อืม
เอาน้ำเลย แข็งๆ ตกถูกหัวคนแตกเลย
ว่าห้องเรือนอะไรละมาโลด
เมื่อมาสิ มาส่งมา
เหมือนนะ เดี๋ยวรถใช่ป่ะ เออซื้อรถนะ เขาได้เงินนะหลายเลย
บาเต้เพิ่นจุดธูปพี่น้องเอ้ยจุดธูปอัน
พอเลย
ดอกอันเป็นอันนั้นจุดธูปขอเลขนั่นแหละพี่น้องเลขไทยมัน แต่ว่าจะลองเบิ่งลองซื้อเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้สลีก็จะได้กลับเพราะว่าสลีจะได้ไปช่วยงานดองเพิ่นมื้อนี้จ้าพี่น้อง
มื้ออื่นนะว่าถึง17
มื้อนี้ไปซอยเวียก
ซอยเวียกได้เตรียม
เตรียม
กระปุ่นจังเลยเนาะ
แม่น
ไปการอีเวนต์อีก
งานอีเวนต์อีก
สาลี เน็ตไอดอล
สลีบ่ได้ว่างหรอกจ้าพี่น้องไปตลอดจ้า
ตลอดการยามลงกันนะเนาะลงยัง
เมื่องามใช้นาไปใช้นารับนาลกก้าพี่น้อง
เออ แม่น
ยามหากินก็หากินวะ
อืม
จัดการ
งามหากินกับไปหากิน
ปีหน้าอย่าลืมกันนะกระป๋อมกาเด้อดิเด้อ เอาเมียแน่
แซ่บพี่น้องกินข้าวปิ้งปลาทูพี่น้องบ่มีหยังดอกป่นปลาตำบักหุ่ง
มีหยังลาแม่น
เอ้าอ้นกับซาลี่กับซีเดล่าพีล่าน้องไปก่อนนะจ้าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์จ้าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องลาไปก่อนสบายดี